สวัสดีค่ะพี่ วันนี้ลูกค้ามารีไฟแนนซ์ใช่ไหมคะอ่าบ้านรวมหนี้
รีไฟแนนซ์รวม
ค่ะอ่าพี่สัญชัยอยู่จังหวัดอะไรคะเนี่ย
ฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทราเนาะ
ครับ
แล้วอะไร ทำให้พี่ตัดสินใจ เอ่อทักแชทหรือว่าโทรหาเราคะ
ก็อ่านคอมเมนต์ก่อนแล้วก็ แชทเข้าไปถามว่า
อ๋อ
อยากรีไฟแนนซ์รวมหนี้ทำยังไงครับ
ค่ะ
แล้วก็มี
ค่ะ
มีพนักงานติดต่อมา
มีคนตอบ อ่าโอเค แล้ววันเนี้ยสำเร็จแล้วเนาะ
ครับผม
อ่ะก็ก่อนที่พี่ทำอ่ะ ก่อนทำภาระทั้งหมดของพี่อะค่ะ
ครับ
พี่ใช้จ่ายเนี่ย ต่อเดือนเท่าไหร่คะพี่สัญชัย
รวมบ้านรวมพวกบัตรเครดิตรถ
รวมหนี้ต่างๆลดลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตกก็สามหมื่นกว่าบาทครับ
อ๋อสามหมื่นกว่าบาท
ครับ
แล้วหลังจากวันเนี้ยที่เราทำสำเร็จกันวันเนี้ยค่ะ ลดจากสามหมื่นเหลือเท่าไหร่คะพี่
ตอนนี้ก็เหลือหมื่นสองครับ
หมื่นสองโอ้ก็คือโล่งขึ้นเนาะ
ต่อเดือน ลดไปครึ่งครับ
สบายขึ้นไหมคะ
ครับผม
รู้สึกเป็นไงคะความ มันมันโล่งขึ้น
ก็ โล่งขึ้นครับ
อ๋อ
หมุนได้ทันขึ้นครับ
หมุนหมุนได้ทันขึ้นก็หลังจากนี้ก็คือเหลือแต่บ้านอย่างเดียว
ครับ ใช่ครับ ส่งบ้านอย่างเดียว
อ๋อ หนี้ต่างๆก็ปิดหมดแล้วเนาะ
ปิดหมดครับ
อ่า โอเค ความประทับใจที่พี่มีต่อต่อเราอะไรเงี้ยค่ะ
ดีครับ ก็คือติดต่อไปก็ ช่วยแนะนำว่าต้องทำยังไงมั่งครับ
อ่าค่ะ แต่ว่าหลังจากตอนที่เรายื่นให้อ่ะ เหมือนเหมือนมันเรื่องมันจะค่อนข้างนานนิดนึง ตอนนั้นพี่มีความกังวลถูกไหม เพราะว่าเห็นพี่อะ
ใช่ครับผมมี
ไปไปเม้น
มีคอมเมนต์ไว้
<laughs> ว่า
เผลอไปคอมเมนต์ว่า
มันไม่ผ่าน
ผมไม่ได้บอกว่า
เออ
ทำไม่ผ่านนะครับ ผมบอกว่า
เออเออ
ตอนนี้ผมยื่นเรื่องไปยังยังไม่ผ่านเลยเนี่ย
เออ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 เพราะว่าอะไรคะตอนนั้นคือความกังวลใช่ไหมพี่
ใช่มันคือทีแรกไปรีไฟแนนซ์ธนาคารก็ไม่ผ่าน
อ๋อไปเองมาแล้วไม่ผ่านเนาะพี่เนาะอืมเออเออเออก็เลยว่ามัน
ไปมาแล้วไม่ผ่านครับเขาบอกภาระเยอะครับ
มันไม่รู้จะอยู่ยังไงแล้วไม่จะไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เลยมาพึ่งพาเราเนาะพักบ้านเนาะมาพึ่งพาคุณแม็กให้ช่วยดำเนินการให้
คงหมดเออ ใช่ครับ ครับผม
ทีนี้พอพอดำเนินการไปแล้วมันมันนิ่งเงียบไปสักพักหนึ่งก็มีความกังวลก็เลยไปคิดว่าเอ๊ะมันจะผ่านหรือไม่ผ่านถูกไหมอันนี้ก็เป็นความกังวลของพี่สัญชัยถูกไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่พอได้คุยเคลียร์ใจกับพี่แม็กไปแล้วว่า มันติดนี้นะนี่นะอย่างนี้ก็ก็ค่อยเข้าใจขึ้นใช่ไหมคะอ๋อแล้วก็โล่งขึ้นอ่าสุดท้ายวันนี้เป็นอย่างที่สมดั่งใจแล้วพี่ก็เป็นไงคะความแบบรู้สึก ตอนนี้
โล่งใจก็ดีใจครับใช่
ดีใจค่ะ
ผม
อ่าฝากอะไรถึงคุณแม็กไว้คะ
ก็ขอบคุณคุณแม็กซ์นะครับที่ทำเรื่องติดตามเรื่องให้สำเร็จนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะก็ยินดีด้วยนะคะพี่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ